มันคือแค่เรียนรู้ว่ามันยิ่งวิ่งหนีอย่างน้อยมันก็ถ่วงเวลาให้พี่อ่ะไม่สามารถ control เขาได้
อ๋อ
สุนัขคือคิดเนี่ย
ทำไม หาง
อันนี้ที่อาบอกคือเวลาเขาไม่ confident อ่ะเขารู้สึกว่าเฮ้ยน้องมะปรางเปลี่ยนไปนะด้วยจังหวะการสื่อสารนะครับหางจะไม่เกินหลังเห็นไหม ปอมส่วนมากหางจะอยู่ที่หลังถูกไหมแต่อย่างที่อาบอกคือหางมันอ่ะไม่จุกก้นจุกก้นคือกลัวนะครับ
ขา
ผมอาถึงบอกว่าตัวนี้จริงๆไม่ยากหรอกลูกแค่สื่อสารกันคลาดเคลื่อนนิดหน่อย เดินตามเส้นลูกค่ะเส้นขวาค่ะ เส้นขวาค่ะลูกขาใช่ค่ะ พยายามดึงซ้ายเนี่ยอันนี้คือท่าของเขาที่พยายามล็อกหนูพยายามให้เขาอยู่ซ้ายมือหนูค่ะ เดินไปแล้วปุ๊บแล้วดูกลับมาเลยค่ะกลับมาเลยค่ะแค่นั้นค่ะ หันขวากลับมาค่ะ เดินมาหาอาค่ะตรงๆหาอาค่ะยืนตามเส้นเลยค่ะเดินตามเส้นมาเลยค่ะค่อยๆมาค่ะดีค่ะ ปล่อยเขาปล่อยเขา แล้วคราวนี้หนูหยุดแล้วใช่ไหมคะปุ๊บดึงเข้าใกล้ๆกันค่ะ แล้วซ้ายมือค่ะซ้ายมือค่ะแบบตะกี้ค่ะซ้ายมือแล้วรีบหย่อนค่ะใช่ อีกนิดได้ไหมคะ และหย่อนเชือกค่ะ โอเค และหย่อนค่ะใช่สวย สวยมาก eye contact หูกระดิกคราวนี้ว่า reaction การตกใจเขาจะเยอะหรือน้อยเนี่ย eye contact เห็นปะ อาย้ำอีกทีนะถ้าหนูทำรุนแรงแล้วฟองดูไม่ชอบหนูเขาจะไม่มีทางมอง อันนี้คือง่ายสุดนะคะแต่ถ้าเขามองเขารู้สึกว่าโอ๊ยแข็งแรงจังเลยฉันต้าน
กลัวหมาไม่รักค่ะ
ไอ้ อย่างเงี้ยรักไหมลูกอย่างนี้เขาถือว่ารักนะใช่ไหมเพราะเราใช้อุปกรณ์ถูก
กลัวหมาไม่รักเขาก็เลยไม่ดุไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องแสดงตัวลูกเพราะน้องหมาเขาชอบคนที่เขารู้สึกแข็งแรงกว่าเขาแต่ไม่ได้แปลว่าให้ตีนะแค่แสดงตัวให้เขารู้สึกคิดได้ว่าเขาแข็งแรงกว่าเขาอาจจะเริ่มเดินรอบตัวหนูแล้วลูก เขาจะแค่มองแต่ไม่ขยับเห็นไหมนี่คือเขาเริ่มไว้ใจน้องมะปรางเดี๋ยวอาจจะกระทืบเท้านะลูก ไม่กลัวเพราะเขารู้สึกว่ามะปรางไม่กลัวอย่างที่อาบอกคือเขาเริ่มเรียนรู้ผ่านหนูลูก